สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้บรรยากาศเหมือนเดิมใช่ไหมมาลีมาถ่ายทำข้างนอกโอ้อากาศสดชื่นสบายเนาะ
ใช่ครับ ไม่ร้อนเลยเนาะ
ไม่ร้อนเลยจะดูเหงื่อดูไม่ร้อนเลยเหงื่อโชกเลยทุกคน
มันมันคือ ผมจะบอกทุกคนก่อนนะคือฝนมันตกมาแล้วแล้วทีเนี้ย
อ่า รอบนึงเนาะใช่เออ
ช่วงบ่าย ใช่มันก็เลยอ้าวๆหน่อย
เออมันอบอ้าวทุกคนเดี๋ยวร้อนอย่างเงี้ยอ่าก็เลยมาถ่ายทำข้างนอกไป
อืม แต่ว่าวิวล่าสุดดีเนาะมีแต่คนแบบชอบ่
อาชอบสามแสนเนาะ
บรรยากาศข้างนอก ขอบคุณทุกคนนะครับ
เออขอบ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มด้วยนะคะทุกคน
อ่ะวันนี้จะมาเสนอเมนูอะไร
อันอันเอ้ยมาดิบอกสิ
แม่บอกเลย
บอกอีกแล้ววันนี้เราจะมาเสนอเมนูอะไรมารีบอกท่านผู้ชมไปสิ วันนี้ เราจะมาเสนอเมนูอะไร
ส้มตำไก่ทอดหาดใหญ่
อ่า
อืมเดี๋ยวมาดูไก่กันก่อนเลยเนี่ยเห็นปะ
อ่าไก่ อ่าอ่ามาซูมไปใกล้เลยทุกคนนี่ไก่ไก่ทอดหาดใหญ่นะ
นี่ ก็ประมาณสามนิ้วเนี่ย
แบบแห้งร่อนนะมันจะไม่มีมันนะไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนเนาะอ่า
ครับผม
เดี๋ยวมารีจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลย
อ่าที่เด็ดของเรา
น้ำปลาร้าครัวแม่แหม่ม
ไม่ได้เลยน้ำปลาร้าเออ
สี่สิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เหมือนเดิม
มีคนมามาคอมเมนต์ว่าสี่สิบเก้าบาทมันถูกไปอ่ะเขาบอกว่าแล้วแม่แล้วแม่แหม่มได้อะไรอะไรเงี้ยแล้วเออแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ช่วงช่วงแรกๆแล้วก็โปรโมทหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
นั่นแหละ เอา นี่เลยเนี่ยไลน์นี้เลยตามนี้เลย
เนาะ
add ไลน์ไปสั่งซื้อน้ำปลาร้าไปโลด
อ่ะมาดิเรามาเริ่มกันเอาครกมาวางตรงนี้
หนูจะได้ตำส้มตำแม่ก็ขูดไงมันจะได้แบบเออนี่มันจะได้ดู
เอามา
smooth ไง
อ่ะอ่ะโอเค
ไหนหนูจะต้องมาขูดไหนหนูจะต้องมาตำมันมันมันแสงมันจะหมดนะ
เอาแม่ล้างมือก่อนนะกันเอามาให้แม่ล้างมือ
ไม่ใช่ครับคือผมก็เป็นคนตำน้ำพริกอันนี้ส่วนแม่ก็ให้แม่ขูดกว่าจะตำเสร็จกว่าจะกินอีกค่ำก่อนอ่ะอันนี้แม่ขูดมะละกอนะใส่ในนี้
โอเค
ส่วนผมอ่ะจะตำพริกนะครับกับกระเทียม
อ่าเอาเผ็ดไหมมารีกินเผ็ดไหม
รอแม่ ใส่ไปเลยนี่
นี่แม่มันจะสับมะละกอทุกคนนะ
นี่ ดูพริกนี่โคตรเยอะเลยผมใส่ไปหมดเลย
นี่จวดจวดจวดใส่กระเทียมด้วยนะ
แบบแซ่บๆหน่อยไงนี่นะครับจะใส่ประมาณนี้เลยไม่เยอะหรอกคนดูเขาชอบ
เผ็ดจัดจ้านใช่ไหม
ในย่านนี้อยู่แล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวแม่สับมะละกอให้มารี
อ่าโอเค
มารีตำไปเลยสากมาโอเคโอเคโอเค
นี่นะครับ นี่จะตำพริกก่อนนะครับเนี่ยให้มันละเอียดก่อน ส่วนแม่ก็ส่วนแม่ก็
นี่นะมะละกอเรา
ขนมะละกอรอ่
นี ตำตำสุคนตำ เห็น เอฟ ซี บอกว่า ให้แม่แหม่มพูดอีสานว่าสั่น
อุ้ย
โอ้
เมื่อกี้มันเข้าตา
โอ้ยตายแล้วมารีเอ้ยกูเอา
วิธีการไม่ให้เข้าตาทำไงแม่ <laughs> อย่างนี้ได้ไหมฮะ แม่เข้าอย่างนี้ได้ไหม
อะไร
เอาผ้ากันเปื้อนไง
บ้าเนี่ย
ก็มันกันเปื้อนอยู่แล้ว
มารีเนี่ยมั่วทุกคน แต่บอกอย่ามาตำส้มตำให้แม่แหม่มทานดูสิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวมารีจะโชว์ฝีมือให้แม่ชิมเองเสียงว่ะ
อืม
ดูดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งตำพริกดู
ก็กลัวมันกระเด็นเข้าตากันไว้
รับตาสิรับตา
เพื่อเด็กๆเขาแบบอยากตำให้ให้แม่เขากินบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำไม่ทำให้มันกระเด็นได้แม่แม่
ก็นั่นแหละตับไปสั้นละ เออ
ได้ยัง
ยังยัง
คนดูครับดูให้หน่อยว่าได้ยัง
<laughs>
ละเอียดยังละเอียดแล้วมั้งไอ้ปู
ยังกระเทียมยังเป็น หัวเป็นหัวอยู่
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ตำละเอียดให้แม่แบบ กับกระเทียมกับพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคต่อไปเราจะใส่มะนาวนะครับฝานลงไป
อย่าเอามือใส่ไปเด้อลูก
ครับมะนาวนี่ลูกใหญ่แต่ไม่มีน้ำหรือเปล่าเนี่ยแม่
มีมีบีบลงไป
อาโดน
จวกหืมคุณน่ะ
ใส่ลงไปได้เลยไหมเนี่ย
ใส่หมดทั้งเปลือกเลยหอมใส่หมดลูกโลด
หืม
เออแซ่บแซ่บแม่พุ่นน่ะมีน้ำมันน้ำลายไหลอีดี แม่ซอยมารีก่อนทุกคนเอ้ยมารีกับบ่เป็นตาเออ
อืม เอาแล้วแม่ไม่บีบอ่ะ
เออมันกันนัวอยู่นี่แหละเสื้อแม่นี่
โอ้ยใส่มะนาวสักสองลูกหน่อยทีเด็ดเลยมะเขือเทศใส่แค่ลูกเดียวพอ
<laughs>
ลูกเดียวก็ลูกเดียวจริง
เอ้ยอันนี้เขาแกล้งกันซื้อดอกทุกคนเออมารีจะมาขำแม่
ๆอ๋อ เมื่อกี้ยังบอกหนูไม่เป็นตาม
ใช่ยังสิ
พอแล้วแม่
เออก็สองลูกไงซึบเสร็จแล้วปุ๊บ
มะนาวใส่สองลูกไหมเนี่ย
ใส่สองบ่
ใช่ครับ
เขาซิมกันลงกันไป
ไม่ต้องต้องโดนมือนะแม่
เครื่องนึงพอละเอาน้ำตาลปี๊บซอสมา
น้ำลายไหลนี่ช้อนอยู่นี่ต่อไปก็เป็นน้ำตาลปี๊บเลยแล้วกันประมาณอีกนิดนึง
อืม
ให้มันนัวๆนี่พอแล้ว
เปรี้ยวหวานโอเค
ถ้าใส่เยอะมากมันจะหวานอ่าต่อไปนี่ผมชอบเป็นตัวนี้เลย นี่
<laughs> ที่เด็ดมานีนะคะทุกคน ป้าดอูบะหมี่ป้าดทีเดียว พอละมั้ง
เนื้อนี่เนี่ยอร่อยยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยอายิโนโมโตะ
เออ ขั้นตอนต่อไปที่เด็ดของเราปริ้ง
นี่
นั่นแหละ
น้ำปลาร้าครัวแม่แหม่ม
อืมสุดยอดสุดยอด
มีบอกด้วยนะครับหมดอายุอีกสองปี อันนี้ปียี่สิบสามยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่วะทุกคน
อันนี้หมดหมดยี่สิบสี่นี่ไงมันมีฉลากบอกด้วยวันหมดอายุไง
อ๋อโอเคโอเคมาสิซอยเฮ็ดของเขาดีจริงๆ สกิน เอาไปแกะออก
อ่ะโอเค
เปิดฝา
เราจะใส่แบบไม่ต้องเยอะนะดูนะจากปริมาณนะแค่นี้ก็นัวแล้วพอแล้วประมาณนี้พอใส่แค่สองเนี่ยเหลือเดี๋ยวประมาณเนี้ยจากเต็มขวด
อืม เอาใส่อีกเสียรถ
พอแล้วแม่
<laughs>
มันจะดูน่ากินกว่าแบบ
เอามา
นี่นะครับแล้วเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลานะครับนี่
ใส่ลงไป พอแล้ว
นิดเดียว น้ำปลานี่ก็ตัวอร่อยเหมือนกันจากนั้น
เออ มาที่นี่
แม่คนเลยอือ
อืม เป็นไงล่ะทุกคน
โอ้ย น่ากินจัด
น้ำลายบ่ น้ำลายบ่
อือหือ
อืม
แม่อือหืออะไรเนี่ย
นี่ สอดอะไรวะ สอดมาซิมดู เอามาดิซิมน้ำปลาร้า
อืม
อืม อืม เป็นไง
โอเคแล้วไม่ต้องใส่เพิ่มเลย
เมนบ่เนาะเดี๋ยวกูซิมมึงก็ดู เอามาขั้นเอามา
นี่เนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ต้องใส่เพิ่มเลย
อุ้ยขี้ปากทุกคน
อืมแต่พูดเห็นไหมล่ะใส่แค่สองเหยาะได้เลย
อืมมันขาดบักนาวบักนาวซะอีกมันบ่เปรี้ยว
ไม่ชอบกินเปรี้ยวนะ
แมน
แล้วแต่แต่ชอบกินเค็ม
เข้มเปรี้ยวแซ่บ ใส่อีกทุกคนบักนาว นี่แหละ อืม อืมใส่หมดไปโหลดเนี่ย
อืม พอแล้ว
เข้ากับจั่วจั่วไหม
ตรงนี้ไม่ต้องถ่ายเยอะก็ได้แม่
อืมนี่แหละโฟกัสเนี่ย
อันนี้เพิ่ง คัดได้เมื่อกี้ เราใส่มะละกอหนึ่งสองสาม
ใส่บักฮุงลงไปทุกคน
อืม
สวบ
โอ้ย
สวบ
อืม
มาลี สัวสัวสัว เบิ่งดูเบิ่งวิธีตำดู ป้านั่นมาสิเลี้ยงแม่เบิ่งดูตำบักฮุงให้แม่ดูดู
นี่แหละ
หุ้ยมานี่ มาดูโซ่ฝีมือแม่นี่ พี่ตั้งสี่
เดี๋ยวมันก็กระเด็นไงเนี่ยแม่น่ะ
อืม
อื ม
เป็นไงล่ะทุกคนหอมบ่
ผมเคยแบบเคยแบบเซียนส้มตำแบบช่วงตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยแล้วหิวอย่างเงี้ย หกเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทยังซื้อเลยกับแก๊ปอ่ะ
บัว บัว มาซิมใกล้ๆ
อื
โหเป็นไงล่ะยั่วๆจ้าส้มตำยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
ม น่ากินไหม อืม
เลยทุกคนเด้อซิมเด้อ
อืม อืมเป็นไง
อืม
พร้อมเสิร์ฟเลยไหมเนี่ย
เฮ็ดได้ใจมาเลย
เนาะ
คน ขออนุญาต
นี่แหละเหมาะกับพริกที่ผมตำเพราะว่าเส้นมะละกอมันเยอะอย่างเงี้ยน้ำปลาร้าก็ต้องนัวหน่อยมา ขึ้นโต๊ะ
เฮ็ด
พ่อเบาๆก่อนพ่อเดี๋ยวเสียงเข้าไหมเอาเอาไว้ในนี้ไหมหรือว่าไม่เทไม่ต้องเทเทตรงนี้เลยไหม
จัดตรงนี้ออกก่อนเอาโต๊ะไม้เป็นที่ตัวบัดนี้มา มาลีลงมือเฮ้าบัดเนี่ย
อย่าลืมนะครับสี่เก้าบาทเก็บไว้ในบ้านไม่อยากใช้มือเลยนะครับพอล้างแล้วทำใหญ่ๆ
มาลีขยำ เป็นไง เป็นไงไก่ไก่ฝีมือแม่ทอดเป็นไง
ยังไม่ได้ลองเลย
โอ้ยจิ้วอยู่ก็ได้
เดี๋ยวเรามาลองก่อน
อืม
อืม
น้ำลายไหลจวกๆเลยทุกคน
อืม
เออเอาเอามากูก็ได้ นี่เด้อทุกคนเด้อ โอ้ยปักฮุงกรอบๆดีๆทุกคนเอ้ย อืม
อืม
หิวมันปะล่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวกินพวกส้มตำอย่างนี้มานานละ
อืม
ถ้าดูกลางคืนหิวปั๊บ
แบบ
อืม
ฝีมือมาเลยสุดยอด เผ็ดน่ะ ทุกคน
รสน่องไก่อืม พอเราเริ่มตำปุ๊บแมลงวันเริ่มมาแล้วเพราะมันเป็นของแบบนี้อยู่แล้วนะแม่เนาะ ต้องขออภัยคนดูด้วยเนี่ย
อืม อืม
ใช้มือคำใหญ่ๆแต่โต
อืม
ๆอืม
ขออนุญาตด้วยทุกคนน้ำปลาช่วยแม่
อืม
อืมทำไมใส่เอง อ
ใส่ขนมืจีนด้วยเนาะ
มอืมแซ่บ อืม มาลีเลยเสียบเลย
อืม
เป็นไง
อร่อยครับ
ทีมงานน้ำลายไหลแล้ว จวกๆแล้วเห็นแม่กิน
เฮ้ย
คุมมันเนี่ย ไปทุกคน
อืม
อืม
เนี่ย
อืม
ไก่ นี่นะครับบึ้มบั้มเลย ดูดู ไก่
อืมนี่น่ากินปะ
นี่ต้องอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าคนดูแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ดูนะ
อืม เผ็ด จับเองเผ็ดเอง
อืม
อืม
บึ้มบั้มซัมเบ้
อืม ทุกคนเอ้ยสับ สมตำบักหุ่งเนาะ กินน้ำไหนก็ไม่เคยเบื่อเนาะ
นะครับ
อืม แบบ อืมผักข้าง อืมสับเยอะ
เผ็ดเนาะ
บอกเลยใช่ไหม
แต่มันอร่อย
อืม หนับเราเนาะ
มันมันกินไม่เผ็ดมันไม่อร่อยอยู่แล้วอ่ะ ลองกินแบบเผ็ดๆอืม อืม
อืม
ไก่ก็อร่อย
ไปทอดหายใจ อืมมันกินฮะ ใช้น้ำปลาร้ามันทุกคน หอมหอมแซ่บแซ่บพุ่นเนาะ อืม
คนดูมีคนเคยซื้อไปยังอ่ะ
สุดแล้ว
อืม
อืม ฟินทุกคนเลย
อืม
เคลียร์ไปใส่ไม่แต่เม็ดพริก <laughs> เม็ดพริกเต็มเลยทุกคนเลย
อืมดูดู
อืม
อืม จับ อืม
อืม
อืม น่องใหญ่มาก
มาเริ่มเทิมเลย ปีกก็มีทุกคน ปีกก็มี
อืม เดี๋ยวมาลองส่วนปีกกันบ้าง
อืม
อันนี้ขอตรงปีกเลยนะครับ แทบจะไม่มีน้ำมันเลยนะแต่มันก็ทอดมาอยู่ดีอะแต่ว่าก็ไม่มีน้ำมัน
อืม
ไม่เยิ้มอะ
เขาจะเอิ้น แค่ทอดหาดใหญ่ไง มันแห้ง
อืมขอตรงปีกบ้าง ลองกินดูก่อน
อืม
อืมเสียงกรึบๆเลยอะ
น้ำจีนเนี่ยมันเรื่อยๆแก้เผ็ด กินอันนี้ก่อนมันมันบ่เผ็ด
อืม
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 เอาสับไปเลย อืม
อืม ขออนุญาตนะครับ ไก่อร่อยมาก
แซ่บบ่ไก่ แซ่บเนาะ
มันไม่มีน้ำมันอ่ะ
อืมไก่ทอดหาดใหญ่มันจะแห้งอย่างนี้แหละ เหมือนแม่อร่อยส้มตำอยู่ผู้เดียวนะ ฝีมือมารีเนาะแซ่บไป อืม
อืม
ก็จะไก่มาดิ
อืม
อืม เกี่ยวพริก
อืม อืม
ไปช่อง อืม ครับ
โอ้โหหิวจัดเลยตอนนี้
ใคร
คนดูดูคลิปเนี้ย
แม่ ตำน้ำใดก็แซ่บยำนั่น
ลองมาตำดู
ตำรอบดึกก็แซ่บรอบดึก
อย่าลืมนะมีติดบ้านไว้นะคนละสองขวดถึงสี่ขวดก็ได้แบ่งญาติอะไรก็ได้แค่สี่สิบเก้าบาทเนาะ
อืม
ซื้อไว้ฝากเป็นของขวัญก็ได้
อืม
อร่อยไหมอร่อยจะหาว่าแม่โกหก เดี๋ยวลองให้ คนหนึ่งมาลอง ว่าอร่อยจริงไหมอร่อยจริงฮัลโหล ไหนก็มาแล้วมาลองให้หน่อยดิ
อืมอืม
นี่นะเป็นให้เขาดูจับมงจับหมา
ไม่มันมีหมาใหญ่มาไม่เห็นหรือไง
อืมพูดแบบว่าไง
ลงมาของแม่ของแม่ ลงมา เมื่อกี้
อืมแบบ
มันจะหมดเนาะกินไปกินมาเนาะ
อืมแซ่บแล้ว
มาหนึ่งสองสาม นี่มาอยู่ตรงข้างแม่เลย
ทำไม
เราก็แกล้งบอกอุ้ย
เดี๋ยว
อิ่มอิ่มแล้วใช่ไหม
อร่อยจริง ไม่ได้อิ่ม
ทุกคน
หนึ่งสองสาม
อ
อื
มื
ม อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวให้มาลองเลยมานี่เลยข้างข้างคุณแม่เลย
อืม
เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหาว่าแบบ อวยแม่อวยลูกอีก
อืม มามาฮึม
ได้มา
ขอแบบคำบึ้มบ้ามนี่มือเลยมือเลย
ยังไม่เอายังไม่ได้ล้างมือ
ฮะ แต่จริงๆอ่ะแม่ ไอ้ที่เขาเราวิวที่สามแสนวิวเป็นเพราะคนดูเขาชอบเรากินมือด้วยเขาว่านะ
แม่นบอก
ใช่
มันแบบธรรมชาติไม่ทุกคน
ปลาหมึกเวลาเราจับหมึกจับกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันได้ feel ยิ่งกว่าช้อนอีกนะ
มันได้อรรถรสในการกินเนาะ
จริงๆใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เขามีไงรอด
อืม
อืม
นี่ ใหญ่แล้ว
อืม มารีตำโคตรเผ็ดน่ะ
อืม
แต่ว่าก็แซ่บ ทุกคน
เผ็ดเหรอ
แม่แม่มันกินแซ่บ
แต่อร่อยนะ
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
ดูอ่ะ
อืม
อืม อืม ตอนนี้คนเช็ดมือ
ถึงใจอ่ะ
เมื่อกี้ไปดูดนิ้วไง
สดน้ำปลาร้าดีกว่า
น้ำปลาร้าอร่อยเหรอ
อืม
อืมน้ำปลาร้าโคตรอร่อยอ่ะ เออว่ะ
จับบ่
อร่อยมาก กินแต่น้ำได้ไหม มะละกอกินแล้ว
กินแต่น้ำได้ไหม
มือได้แม่แม่บ่ได้กินอ่ะ น้ำปลาร้า
อืมโคตรอร่อยอ่ะ
คือคือมันสิป่วยเนี่ยคันได้กินน้ำปลาร้าล่ะมันมีแห้งมีแห้งยิ่งสีกตอนนั้นทุกคนเอ้ยแซ่บคัก
แม่ แม่ แม่ครับบางคนเขาแบบถ้าไม่มีเงินซื้ออย่างเงี้ยแจกให้เขาแบบสักสามสี่ขวดอย่างเงี้ยแค่กดไลค์กดแชร์แม่แจกให้เขาหน่อยได้ไหม
ได้ทำไมจะไม่ได้มารีว่าไงอ่ะ
แค่ แค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาว่าเออแม่ครับผมกดแชร์ไปแล้วคนไหนที่แม่อ่านคอมเมนต์บ่อยๆแบบที่มาเมนต์แม่บ่อยๆ
ที่อ๋อใช่ไหมก็แล้วแจกให้แจกกี่ขวดดีมารี
แม่เขาแจกเขา อ่า ขอคนละสามสี่แชร์ก็พอครับอืมเนาะคนละสี่แชร์
อืม
ต่อคนแล้วก็คอมเมนต์มาในใต้คลิป
ใช่
วิดีโอนี้เนาะแม่สุ่มแจกเองอยู่ที่ดวงแหละว่าจะโดนใครแต่ก็ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันกดแชร์
ใช่ แม่สัญญาแจกให้เลยเนาะ
ใช่
คนละกี่ขวดดีมารี
สามถึงสี่ขวด
ใช่ไหม
ก็ว่าแจกแพ็คหนึ่งเลยก็ได้นะแพ็คหนึ่งมีหกขวดดีกว่า
น้ำมะระคืออร่อยมาก
เนาะ
โอเคได้ตามนั้นเลยมารี
แจกแพ็คหนึ่งหกขวดเอามาให้แม่เลยเพราะ
สำหรับสำหรับคนอะไรนะ
อะไรนะ
สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
ใช่ครับ
สี่แชร์ขึ้นไปเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็คอมเมนต์คลิปแม่ว่ากดแชร์แล้วแค่นั้นแหละอยู่ที่ดวง ว่าจะโดนใคร
พอลองชิมน้ำปลาร้าดูแบบตักกินแต่น้ำปลาร้า อร่อย
อืมนัวเนาะ
ลอง
อร่อยจริง
สดดู
ๆอร่อยไหม
เป็นไง
โคตรหนัว
อืม
อย่าหาว่ายอกันนี่มันต้องลอง
เอาจริงเขากินสองสามสี่ช้อนแล้วเนี่ย
ไม่ได้หรอไม่จริง
จริง
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คำสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
อืม อืมอ่ะ อืม
เดี๋ยวทีมงานให้ทีมงานกินอีก
อืม
อืม
ครับ
ถ้าดูกลางคืนผมก็ขอโทษด้วยนะครับอย่าลืมมาสั่งนะ
น้ำปลาร้าแซ่บมาก
ครัวแม่แหม่ม
จริง
สี่สิบเก้าบาท
โคตรนัว
วิติดไว้ในบ้านเนาะ
ใช่มีวัตถุควรคนจิตใจสำหรับ คนที่มาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะ
อันนั้นแจกฟรีคนที่ไม่มีซื้อไม่แบบไม่มีงบซื้ออะไรเงี้ย
อ่า ใช่ สี่แชร์ขึ้นไปทุกคนเนาะ
อืม
แม่แหม่มจะแจกให้เลย แพ็คหนึ่งหกขวดเนาะ
ครั้งหนึ่ง ส่งฟรี
อ่าส่งฟรีด้วยอย่าลืมนะคะทุกคน
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามครัวอีแหม่มให้แม่ผมด้วยนะครับ
ครับผมน้ำปลาร้านัวมีวัตถุควรจิตใจ
สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอตัวลา
ลาด้วยค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนรักนะคะจุ๊บจุ๊บ